สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เมนูที่ผมจะทำนะครับเป็นเมนูที่ผมชอบมากๆ และเชื่อว่าเป็นขวัญใจของใครหลายๆ คนที่ชอบกินเนื้อนะครับวันนี้ผมจะทำสเต็กเนื้อสันนอกโอเคมาดูวิธีทำกัน แล้วก็ส่วนผสมด้วยครับผม โอเคครับอย่างแรกนะครับ เป็นเนื้อนะครับเนื้อผมใช้เป็นเนื้อส่วนนอกนะครับสันข้างนอกสีจะแบบดูนะครับมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะจะเป็นจะเป็นเนื้อซะเยอะนะครับชิ้นก็จะหนาประมาณหนึ่งนะครับผมมี asparagus หรือว่าหน่อไม้ฝรั่งคุณผู้ชมหน่อไม้ฝรั่งเวลาจะใช้นะครับปอกมันก่อนนะเหลามันนิดนึงนะครับเวลาเพราะว่าถ้าเกิดไม่ปอกเนี่ยมันมันมันก็จะมีเขาเรียกอะไรอะ กากใยมันอะมันมันจะกินแล้วบาดคอ นี่สเต็กเนื้อของเราผมจะเสิร์ฟคู่กับซอสเนื้อหรือว่า demi-glace ที่ผมเคยสาธิตวิธีการทำไปแล้วนะครับวิธีทำเข้าไปเช็คดูได้ในเว็บไซต์ของเรานะครับอันนี้ผมทำเตรียมเอาไว้เลยนะครับ demi-glace รอสเต็กอยู่แล้วมีน้ำมันมะกอกนิดหน่อยนะครับเอามาคลุกเคล้าตอนเอาไปย่างนะครับ มีเกลือนะครับอันนี้เป็นมะเขือเทศอบนะครับหรือบางคนก็จะเรียกว่า sun-dried ก็แล้วแต่ วิธีทำง่ายๆครับมะเขือเทศสีดานะครับคลุกเคล้าน้ำมันมะกอกเกลือพริกไทยเข้าไปอบในเตาอบอุณหภูมิประมาณสองร้อยนะครับทิ้งไว้เลยยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงหรือยาวไป สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบนะครับดูดูเช็คความแห้งดูอือฮึนี่แหละง่ายๆแล้วก็จะออกมาเหี่ยวๆแล้วก็รสชาติเปรี้ยวอมหวานนะฮะหรือว่าหวานอมเปรี้ยวก็อยู่ที่ตัวมะเขือเทศด้วยอันนี้เป็นมันบดหรือว่า mashed potato วิธีทำเช่นเดียวกันกับ demi-glace นะครับเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ผมสาธิตการทำไปแล้วนะครับสองอย่างนี้เราเอามา mix กับจานนี้แล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงมาดูวิธีทำกันเลยครับ โอเคครับผมเริ่มหิวแล้วเรามาทำกันเลยดีกว่าหมักเนื้อครับผม เนื้อนะครับถ้าเนื้อที่ดีเนี่ยมันอร่อยในตัวของมันอยู่แล้วสีอย่างเงี้ยวิธีดูเนื้อนะครับคุณผู้ชมสีมันจะออกแดงๆนะครับไม่ช้ำเลือดช้ำหนองแดงสดดมดูจะไม่มีกลิ่นนะฮะมันจะหอมอ่อนๆแบบกลิ่นเนื้อ ปรุงเลยครับหมักด้วยเกลือ คุณผู้ชมวิธีปล่อยเกลือไม่รู้ผมเคยพูดไปหรือยังนะอันนี้ก็พูดตอนนี้เลยแล้วกันเวลาสังเกตนะพวกเชฟเขาจะปล่อยกันสูงๆอย่างเงี้ยวิธีก็คือ สาเหตุก็คือมันจะทำให้เกลือเนี่ยกระจายไปทั่วๆถ้าเกิดว่าใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมมันลงเป็นหย่อมแต่ถ้าข้างบน นี่คือสาเหตุ อันนี้อันนี้คือนิ้วผมชื้นนะฮะเกลือมันเลยเป็นก้อนเนี่ยถ้าปล่อยข้างบนมันจะ มันจะลงแบบเหมือนฝนพรำครับนะ มันก็ work ไปแบบผมมีพริกไทย เกลือพริกไทยนะครับเนื้อหลักๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับเกลือพริกไทย เวลาเอาไป grill ก็อาจจะคลุกน้ำมันนิดนึงทีนี้ผมจะใช้น้ำมันมะกอกแบบ virgin นะฮะให้กลิ่นมันหอมๆนิดนึง ระหว่างนั้นผมลืมพูดไปกระทะกริลของเรานะครับผมตั้งไฟไว้ละ โอเค แล้วผมก็ลงน้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกนี่พอถูให้ทั่วนะครับให้ลงเตากริลแล้วมันไม่ไม่ติดแล้วก็ มันก็จะได้กลิ่นหอมๆนิดนึง ถูเลยคุณผู้ชม ถูให้ทั่ว อืม อืมหอม นี่ครับลักษณะเนื้อที่ดีจะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้ผมรอ รอเตากริลนิดนึงระหว่างนั้นผมจะปรุงเจ้านี่ด้วยแอสพารากัสของเรา เกลือพริกไทยเช่นกัน พริกไทยนี้ผมแอบใช้ พริกไทยขาวไปเลย เช่นกันครับน้ำมันมะกอก เดี๋ยว อันนี้เราทำแบบ เอาใจคุณแม่บ้านที่แบบทำแบบเร่งๆนะเราลงเตาเดียวกันไปเลยเสร็จก็เสร็จใกล้เคียงกันแล้วคุณผู้ชมรู้เลยไหมเวลาน้ำในนี้เวลามันคายออกมามันโดนกับไอตัว หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมันจะหอมเข้าเนื้อเลยนะ เอาละครับได้เลิกแล้วผมเอาเนื้อลงเลยคุณผู้ชม อืม ปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับ อันนี้ผมเอา เจ้านี่ ลงไว้ข้างๆเลย ลงหมดเลยแล้วกันไหนๆก็เตรียมมาแล้วจะเยอะนิดนึงนะแอสพารากัสเรานะครับผมค่อนข้างชอบเป็นพิเศษ ระหว่างนั้นก็ปล่อยไปเลยเนื้อนะครับด้วยความหนาของมันขนาดนี้ผมจะ grill ให้มันได้ด้านละประมาณ สามนาทีถึงสี่นาทีโดยประมาณขึ้นอยู่กับความตอนนี้ผมใช้ไฟค่อนข้างแรงให้มัน ความร้อนมันส่งผ่าน ชั้นผิวหนังไม่ใช่ผิวหนังของเนื้อเนี่ยนะครับ เนื้อเนี่ยมันจะมี เอนไซม์ที่ไม่เหมือนหมูเนื้อสังเกตว่าเนื้อมันจะสีแดงมากสังเกตนะเวลาคนชอบกินกันแบบจะสั่งแบบ medium rare medium หรือว่าแบบสุกหน่อยเป็น well done เนื้อถ้าจะให้อร่อยที่สุดมันต้องไม่สุกมากต้องมีแดงๆนิดนึงแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าดิบนะครับมันมันโดนความร้อนแต่โดนไม่มากยังมีความเป็นเลือดอยู่ สีมันจะแบบแดงระเรื่อไม่ไม่ไม่แจ๊ดขนาดนี้นะครับแล้วก็ เสน่ห์ของการปรุงเนื้อเนี่ยก็คือเรื่องของเวลา เวลาเวลาเราได้ปุ๊บเนี่ยเนื้อถ้าจะให้อร่อยที่สุดเวลาปรุงเสร็จแล้วไม่ใช่เสิร์ฟเลยนะฮะเขาต้องพักไว้แป๊บนึงก่อนให้เนื้อมันให้เนื้อมันแบบมีความระอุในตัวให้เลือดมันมันซึมผ่านขึ้นมานะก็คือความร้อนมันไปทำเขาจะเรียก ศัพท์ทางในครัวเขาจะเรียกว่าให้มัน bleed นะฮะให้มันเลือดนิดนึงให้มันเลือดไหลขึ้นมา ตอนนี้ที่คุณผู้ชมต้องห่วงคือ asparagus นะครับต้องดูมันไปด้วย asparagus สุกง่ายฮะคุณผู้ชมลวกแป๊บเดียวก็สุกแล้วดังนั้นเวลาเอามา grill เนี่ยก็ต้อง หมั่น ดูมันนิดนึง ผมลืมดูเวลาเดี๋ยวกัน ตอนนี้เราเราน่าที่พูดโมโมไปเมื่อกี้น่าจะได้ประมาณสักสองนาที <laughs> ก็ดูต่อไปฮะ แล้วก็เช็คนะกดนิ่มมันยังนิ่มอยู่คุณผู้ชม แอบพลิกดูนิดนึง อ่า สักครู่สักครู่ เช่นกันนะครับวิธีการ grill เนื้อแล้วเวลาปรุงพวกไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือว่าหมูก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมเทคนิคของผมอย่างที่ผมบอกอะ คราวที่แล้วตั้งแต่ตอนปรุง pork chop ครับว่า เราให้ได้สีได้ได้ได้ grill mark หรือว่าไอ้เส้นๆเนี่ยที่ตามที่เราต้องการผิวนอกได้ปุ๊บ เราไม่จำเป็นต้องทำให้มันสุกหมดบนกระทะเราเอาเข้าเอาเตาอบได้นะครับมันก็เป็นเทคนิคในการให้ได้อาหารสุกกำลังดีแล้วก็หน้าตาได้อย่างที่เราต้องการแต่เนื้อเนี่ยพิเศษอย่างหนึ่ง เราอาจจะไม่ต้องเอาเข้าเตาอบก็ได้เพราะว่าเนื้ออย่างที่บอกครับเขาจะกินแบบค่อนข้าง ไม่สุกมากเท่าไหร่ตอนนี้ผมกลับเนื้อได้แล้ว โอเค เห็นไหมครับ สีจะดูสวยงามน่ากิน โอเคเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วไม่ต้องสุกเท่าไหร่ใช่เราอาจจะเนี่ยครับอย่างที่ผมบอก กริลมันด้านละ สามถึงสี่ นาที สองด้านปุ๊บจบก็เสิร์ฟได้เลยเอ่อไม่ใช่สิที่ผมบอกเสิร์ฟได้เลยคือหลังจากที่พักเนื้อไว้แป๊บหนึ่งแล้วนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เนื้อของเราได้แล้วผมเตรียมผมจะไม่เสิร์ฟทั้งอย่างนี้เดี๋ยวให้มันดูมีสไตล์นิดนึงเดี๋ยวเราจะหั่นให้มันเป็นชิ้น สวยงามนะครับ ผมจะหั่นยังไงดีล่ะ เดี๋ยวคำนวณก่อน นิดหนึ่งโอเคเราต้อง trim มันนิดหนึ่ง ประมาณหนึ่งนะครับ อืมโอเคครับคุณผู้ชมผมตัดแต่งเนื้อไปละสีกำลังดีเลยเดี๋ยวเราเตรียมลงจานกันเลยผมจะเอา มันบดเอามันบดลงก่อนเลยคุณผู้ชมอันนี้ลงตามชอบนะครับ ประมาณนี้ปึ๊บ นี่เยอะไปหน่อย ต่อด้วยเนื้อ เนื้อที่เราทริมเอาไว้ วาง เกยกันยังไงดีอะอย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ผมเอาวางลงไปเลยดีกว่าเอออย่างนี้ อ่ะ เช็ดจานหน่อย น่ากินมากครับผมแทบจะรอไม่ไหวผมอนุญาตใช้มือเลยนะครับ อ่า นี้จะแต่งยังไงก็ แล้วแต่ใจคุณผู้ชมเลย โอเคมีเจ้า เขือเทศ ให้มันได้สีหน่อย อืมโอเค เดี๋ยวนะครับดูก่อนว่ามันยังขาดอะไรอีกไหม โอเค ทีนี้ ราดซอสเลยครับ demi-glace ของเรา ปื๊ดผมราดอย่างนี้เยิ้มๆคุณผู้ชมเยิ้มๆ อืม เฮ้พอประมาณ เพราะเดี๋ยวมันจะบัง สีของเนื้อเรานะครับ ข้างบนเหมือนมันยังขาดอะไรคุณผู้ชมผม มี อัลฟาฟาอีกแล้วครับท่าน โอเค จะเอาอัลฟาฟาแต่งข้างบนนิดนึงนะครับคุณผู้ชม ให้มันดู จานมันมีวอลลุ่มมีชั้นเชิงนิดนึง โอเคเสร็จแล้วครับ สเต็กเนื้อสันนอกของผม